ครับเราเข้าสู่ช่วงที่2ของวิเคราะห์ข่าวร้อนนะครับคุณบุรกิจครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยสายกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานบริษัท YLG Bullion International นะครับไปดูว่าราคาทองช่วงนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าเมื่อวานนี้ราคาทองก็ปรับลดลงมาเกือบ20เหรียญ
ครับ
นะฮะครับตอนนี้คุณพวรรณ์อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิสุทธิ์และคุณบุรกิจค่ะ
ครับคุณพวรรณ์ครับเช้านี้ราคาทอง ปรับลดลงมาดูแล้วเนี่ย ราคาทองเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปครับวันนี้
คือเมื่อวานนี้ที่ราคาทองย่อลงมาเยอะๆหนักๆหลักๆน่าจะมาจากความเชื่อมั่นของทางซีกยูโรโซนมีปัญหา
ครับ อืม
จะเห็นได้เลยว่าทาง เงินยูโรเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะอ่อนลงมาเยอะมากลงมาเกือบจุด10หรือจุด10กว่าซึ่งทองคำก็ย่อลงมาตามยูโรนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าวันนี้ทองคำลดจากเมื่อวานนี้มาเกือบ30
อืม ครับ อืม
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อวานทองคำไปทำไฮอยู่
อืมครับ
1,582 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วปัจจุบันยืนอยู่ที่
ครับ
1,547 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราก็มองว่ายังเป็นช่วง
อืม
sideway แต่อาจจะเป็น sideway down เราเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีโอกาสขึ้นไปเห็นแถวแถว
อ๋อครับ
1,560 ต้นๆอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะย่อลงมาที่
ครับ อืม
1,535 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
โอ้ครับผมก็เรียกว่ายังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะ
ค่ะ
ครับแล้วดูแล้วเนี่ย ทองคำเนี่ยช่วงนี้เนี่ย นักลงทุนเนี่ยจะวางกลยุทธ์ยังไงดีนะคุณพวรรณ
ก็เล่นตามขอบไอ้ตามแนวรับต้านนะคะ
อืม
ก็คือที่จุดต้านก็ขายจุดรับก็ซื้อค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับ
อย่างเมื่อวานนี้นักลงทุนแถวจุด 1,580 ก็มีนักลงทุนขายค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็ลงมาซื้อแถว 1,550 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ แต่ถ้าวันนี้มีทองคำมีการปรับตัวขึ้นก็แนะนำให้นักลงทุน
เอา
ขายแถว 1,560 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วลงมาซื้อแถว
ครับ
1,535 38 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าทองคำสามารถ
ครับ อ่า
หลุด 1,500 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ต้องปรับพอร์ตค่ะ โอกาสที่ทองคำจะลงลึกลงไปอีกมี
อืม
ถ้านักลงทุนสังเกตได้ว่าตอนที่ทองคำอยู่ที่ 1,700 US ดอลลาร์
ครับ
1,800 1,700 ถ้าหลุด 1,700 ก็จะร่วงลงมาทิ้งแรงๆเลย มาแถว 1,600 แล้วก็จะเล่นรับต้านอยู่แถว
อืม
1,500 1,600 1,700 หรือว่าจากตอนที่หลุด 1,600 มาที่ 1,500 ก็จะทิ้งลงมาค่อนข้างแรงใน 2 วันลงมาประมาณสัก 50-70 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราก็จะเล่นรับต้านอยู่ที่
ครับ
1,500 กับ 1,600 ต้องดูค่ะถ้ายังไม่หลุด
อืม
1,500 ก็ยังคงเล่นในกรอบได้คือลงทุน
ครับ
รับที่ 1,530 35 ไปตั้งแถว 1,560 70 80 แล้วแต่ค่ะ
ครับ อ๋อครับเรียกว่าให้เล่นช่วงสั้นๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ดูที่แนวรับแนวต้านให้ดี
ค่ะ
แต่ถ้าหลุด1,500เมื่อไหร่แล้วก็ต้องทิ้งของเลยนะฮะ
ค่ะ ต้องปรับพอร์ตค่ะเพราะโอกาสที่จะดิ่งลงแรงๆน่าจะมีค่ะ
อ๋อ โอ้ครับผมครับ
ค่ะแต่ต้องมองนะคะว่าทุกครั้งเนี่ยทองคำมายืนอยู่แถว
ครับ
1,540 เศษ
อืม นั่นน่ะสิ
1,530 หรือ 1,520 กว่าก็จะมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะทำให้ทองคำสามารถดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตอนที่ทองคำมายืนอยู่แถว
ครับ อืม
1,530 เศษเนี่ยตอนดีดกลับขึ้นมาเนี่ยเกือบ30
ครับ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงก็มีแรงซื้อเข้ามาเยอะอะค่ะ
อืม โอ้ครับ
ดิฉันเชื่อว่าภาพการลงทุนในทองคำเนี่ยอาจจะยังไม่เคลียร์จนกว่าเราจะเห็นความชัดเจนของซีกยูโรโซนว่า
อืม อืมนั่นสิ
ทางกรีก จะเอายังไงหรือแม้กระทั่งบอนด์ของยูโรโซนจะทำกันยังไงหรือแม้กระทั่งว่า
ครับ
ความชัดเจนของแบงก์ในสเปนซึ่งถูก downgrade แล้วก็มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องเนี่ย
อืม ครับ
สามารถกู้เงินจากIMF หรือว่า กองทุนของยูโรโซนได้ไหมอะค่ะ
ครับนี่ล่าสุดก็เห็นว่าพันธบัตรที่ออกโดยรัฐบาลสเปนนี่ก็เรียกว่าดอกเบี้ยพุ่งขึ้นไปถึง6กว่าถึง7เนี่ยนะ ฮะ
อันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งพันธบัตรของยูโรโซนเนี่ยเป็นปัญหามากๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสเปนอิตาลีหรือว่าทางกรีกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ยิวที่ต้องจ่ายนะค่อนข้างสูงตั้งแต่
อืม
4% ถึง 8% แต่ของทางฝรั่งเศสมันแค่ 1.8.9% เวลาเอามารวมกันเข้ามาแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าบางประเทศก็จะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะบางประเทศก็จะได้เปรียบค่อนข้างเยอะเขาคงจะต้องหาจุดยุติกันตรงนี้แต่จริงๆแล้วถ้านโยบายนี้สามารถผ่านได้ก็จะเห็นเป็นก้อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
บอนด์ไปอยู่ที่ไหนยังไงเท่าไหร่จะชัดเจนมากกว่าที่เขากำลังทำอยู่ณปัจจุบันเพราะว่าสังเกตได้เลยว่าประเทศที่ไม่มีวินัยในการใช้เงินก็ยังคงโรไปเรื่อยๆเอาเงินก้อนใหม่มาขายแล้วก็ปะโปะก้อนเก่ายังไม่เห็นชัดเจนหรือแม้กระทั่งกรีกเองซึ่งตอนนี้มีปัญหาที่ต้องโลโอเวอร์แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่อง
ครับ ครับ อืม
รัฐบาลภายในประเทศอีกซึ่งจะมองว่ากว่าจะเห็นภาพชัดเจนเนี่ย
ครับ
ยูโรอาจจะมีโอกาสที่จะอ่อน ต่อเนื่องไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นั่นน่ะสิฮะเรียกว่าวิกฤตยุโรปนี่ก็ทำเอา
ค่ะ
เศรษฐกิจแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายนี่ปั่นป่วนไปหมดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ย่อลงมาค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่ครับ
จนกว่าจะเคลียร์คัทแต่ดิฉันเชื่อว่าหลังกลางเดือนมิถุนายนน่าจะมีสายชัดเจนมากขึ้นค่ะ
อืม อ๋อครับผม ช่วงนี้ก็เรียกว่าต้องรอสัญญาณกันนะฮะ
ค่ะก็ลงทุนในกรอบแล้วก็ดูตามปัจจัยทางเทคนิคซึ่งทั้งสองอย่างก็มีตัว
ครับ
support ค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้มีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับผู้ลงทุนนะ
คือเรามองเห็นว่าเริ่ม ถ้าดูตามปัจจัยทางเทคนิคเราเริ่มเห็นชายธงมันแคบลงมาเรื่อยๆก็
ครับ
อยากจะบอกนักลงทุนว่าให้ต้องใช้ลงทุนด้วยความระมัดระวังแล้วก็ทุกครั้งที่ผิดขาถ้ากลับพอร์ตได้ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างเร็วเพราะว่าสังเกตได้ว่าความเบี่ยงของทองคำเนี่ยวันหนึ่งจะอยู่ประมาณสัก30
อืม
US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ถ้าขึ้นก็จะเป็นเทรนขาขึ้น2วันหรือ3วันลงก็จะเป็นลง2วัน3วันแต่ถ้า breakout เส้นที่เป็นปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยก็ต้องปรับพอร์ตทันทีค่ะ
อืมครับ ครับ โอ้ครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพวรรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับครับก็เรียกว่าช่วงนี้ต้องเกาะติดสถานการณ์นะสำหรับบรรดานักลงทุนทั้งหลายนะครับเพราะว่า เรียกว่าความ